สวัสดีค่ะ อาคารเฉลิมพระเกียรตินะคะ อยู่วัดปัญญานันทารามนะคะ เพื่อนๆนะคะอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะคะ สวยสดงดงามประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆค่ะ ใครว่างก็ไปเที่ยวไปชมกันได้นะคะ แม่พลอยไปวันนี้แม่พลอยก็ยังเที่ยวไม่หมดเลยนะ เพื่อนๆ วันใดที่แม่พลอยมีโอกาส แม่พลอยจะกลับมาตรงนี้อีกครั้งนะคะ เพราะว่าแม่พลอยเที่ยวไม่หมดนั่นเองนะคะ บางจุดยังไม่ได้ไปทั่วเลยนะคะ เพราะว่ามันสวยจริงๆนะคะ นี่อาคารเฉลิมพระเกียรตินะคะ ตอนหลวงพ่อรอเก้ายังอยู่นะคะ ที่สร้างขึ้นมานะคะ เพื่อนๆ วัดนี้ก็เป็นหลวงหลวงพ่อปัญญานะคะ เป็นคนมาสร้างไว้ให้เราได้เข้ามาชมมาดูกันนะคะ เพื่อนๆ ก็สวยสดงดงาม จะเหลียวไปทางไหน ก็มีแต่บรรยากาศ มีต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้เล็กนะคะ เต็มไปด้วยเขียวสะอุ่ม ร่มรื่นใจนะคะ ถ้ามาอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าแม่พลอยมีโอกาส แม่พลอยก็จะได้มาบวชชีปฏิบัติธรรมอยู่ตรงนี้บ้างนะคะ เพื่อนๆค่ะนะ สถานที่เนี่ยแม่พลอยเที่ยวไม่ทั่วเลยนะคะ เพราะอะไรนะคะ ก็เพราะว่ากว้างมาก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 ค่ะ เพื่อนๆจ๋า แต่ละจุดแต่ละจุดมีแผนที่นะคะ ให้เราไปชมแล้วก็ไปเที่ยวนะคะ ก็มีหลายจุดทีเดียวแหละ ที่แม่พลอยไม่ได้มาจุดนี้นะ อ่า ไม่ได้ไปถึงค่ะ ไม่ได้ไปถึงค่ะ เพื่อนๆนะคะ ก็เมื่อวานแม่ชีบอกว่าพรุ่งนี้มีงานจะไป อาจจะมาไหม แม่พลอยก็เลยว่าติดธุระไปรักษาตัวนั่นเองนะคะ ก็คือแม่พลอยได้ไปดัดกระดูก กระดูกไม่คงที่ไม่ตรงนะคะ กลัวเป็นกระดูกทับเส้นนะคะ ก็ไปรักษาก่อนนั่นเองนะคะ เพื่อนๆ นี่แหละค่ะ สวยสดงดงามร่มรื่น สงบร่มเย็นเป็นสุขนะคะ ไม่ว่าเราจะมองไปหาตรงไหนนะคะตึกนี้แม่พลอยก็ยังไม่ได้เข้าไปนะคะ เพื่อนๆ ตึกนี้แม่พลอยก็ยังไม่ได้เข้าไป เป็นตึกศูนย์ปฏิบัติธรรมนะคะ ของหลวงพ่อปัญญา แล้วก็พระสงฆ์เข้ามาเรียนรู้และมาปฏิบัติธรรมอยู่ตึกนี้นะคะ ไปทางโน้นก็จะเป็นห้องนงห้องน้ำ แล้วก็แม่ก็ยังไปไม่จบอ่ะ